ฮัลโหลไอ้แบงค์ นายอยากมาตั้งแถวใหม่กับเราปะ นี่เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่ยังไม่มีใครมองเห็นเลยเว้ย แต่เราอ่ะดันเห็นเว้ย จริงๆปัญหามันคือเป็นคนกินเก่งครับ เพราะฉะนั้นเงินเดือนกับค่าของที่กินในห้างทุกมื้อเนี่ยครับไม่พอครับ เพราะเรากิน สองถึงสาม กล่องครับ ครับ สวัสดีครับ ชื่อไบร์ทครับ เป็นเจ้าของร้านข้าวกล่องอาม่าครับ ผมก็เลยมีความคิดว่าจะเป็นไปได้ไหมถ้าคนในห้างจะกินอาหารถูกลง นั่นก็เลยเป็นที่มาครับที่ชวนคุณแบงค์ครับที่เป็นเพื่อนมหาลัยเดียวกันเนี่ยครับมาทำด้วยกันครับ
ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย ถามอาม่ายัง
ครับจริงๆผมกับไบก็เคยทำงานด้วยกันมาก่อนครับสมัยมหาลัยครับพอเขาต้องการเปิดธุรกิจผมก็เลยยินดีที่เข้ามาช่วยเขาครับสวัสดีครับผมแบงค์นะครับจิรพัฒน์ลิวัฒนาครับก็เป็นเจ้าของร้านข้าวกล่องอาม่าเหมือนกันครับ
ชื่อแบรนด์อาม่าเนี่ยครับก็มีที่มาง่ายๆเลยครับมีอาม่าผมเป็น แม่ครัวครับอาม่ามีคอนเซปต์คือทำให้หลานมันกินครับถ้าซื้อข้าวกล่องอาม่าเนี่ยไม่ต้องเบิ้ลแน่นอนครับจะได้ปริมาณที่ผมกินซึ่งเยอะครับเยอะไหม
เยอะมาก เมื่อวัน เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับพยายามส่งพื้นที่ใกล้เคียงก่อนอย่างเช่นโซนพระรามสามอะไรเงี้ยครับ
ตอนเราเริ่มเนี่ยครับผมก็เป็น mass คุณแบงก์ก็เป็น messenger เราส่งด้วยกันครับใช่
มอเตอร์ไซค์ส่วนตัวครับเล็กๆติดลังพลาสติกเอาครับ
อันนี้ตัวแรกอาจจะมีสองมิลนะ
รับลูกค้ามากขึ้นนะครับพอมีลูกค้าองค์กรใหญ่ๆนะครับเรื่องปริมาณการขนส่งอ่ะมอเตอร์ไซค์มันก็ไม่เพียงพอแหละครับเราก็เลยต้องหารถยนต์มาจัดส่งเพิ่มซึ่งเราก็ต้องการรถยนต์ที่มีสมรรถนะดีค่าซ่อมบำรุงไม่แพงมากประหยัดหาอู่ซ่อมง่ายมีที่ใช้บริการได้เยอะมีปัญหาอะไรก็สามารถแก้ได้ง่ายซึ่งนั่นก็คือแบรนด์
อีซูซุครับ
เนื่องจากไว้วางใจ Isuzu มากนะครับเขามีเครื่องยนต์ใหม่เราก็เลยเราลองมาใช้ดูนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง
Max Force เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด
ผมชื่อธนวัฒน์พูลสวัสดิ์ครับขับรถส่งข้าวกล่องไปตามออฟฟิศวัดบ้านอะไรพวกนี้ครับไปทุกที่เลยครับ เวลาได้ขับก็รู้สึกอุ่นใจครับช่วงล่างก็ดีรู้สึกชอบครับมันขับนิ่มอะไรอย่างนี้ครับแรงด้วยครับแล้วก็จังหวะแซงก็คือแรงครับ ปกติจะขับ Isuzu D-Max Spark เครื่อง สองจุดสอง ครับก็คือจังหวะเราเปลี่ยนเกียร์ครับมันจะ smooth มากครับ
จากที่ใช้งานมาเนี่ยเครื่องยนต์ใหม่ก็ประหยัดกว่าแรงกว่า
พอเป็นเกียร์ แปด สปีดอะครับ ก็รู้สึกว่ามันออกตัวเร็วขึ้น
ก็คือรถขับง่ายครับใครๆก็ขับได้ครับผู้หญิงก็ขับได้ครับ
แรงขึ้น แต่ก็ smooth ขึ้น ใช่ไหม
อืม
สำหรับร้านอาหารเรื่องอาหารเป็นสิ่งสำคัญสำหรับข้าวกล่องอาม่านอกจากอาหารแล้วสิ่งที่สำคัญกว่าคือเรื่องขนส่งครับต่อให้อาหารจะอร่อยเท่าไหร่แต่ลูกค้าไม่ได้กินตามเวลาที่ต้องการก็เท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกรถยนต์ที่สามารถไปส่งถึงลูกค้าได้ทันเวลา
ซึ่งแบรนด์นั้นก็คือ Isuzu